สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักมาหลายวันนะคะ วันนี้ก็ได้เห็นแดดเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันที่ 27 นะคะ เดือนกันยายนพุทธศักราช 2564 ค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสำรวจนะคะ แล้วก็ไปดูนะคะ ผลกระทบต่างๆ ก่อนหน้านั้นนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะ ทรายก็จะลงทะเลไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็จะเป็นหลุมขนาดใหญ่นะคะ ตอนเช้าวันนี้เขาก็มากลบเรียบร้อยแล้วค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อุณหภูมิวันนี้นะคะก็ไม่ร้อนค่ะ อยู่ที่ 26-28 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็มีแดดออกค่ะเพื่อนๆ อากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หญิงจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่บริเวณหาดจอมเทียนนะคะ ตรงบริเวณ โค้งดงตาลนะคะ ไปจนถึงโน่นแล้วค่ะ เพื่อนๆตรงประมาณซอย 11 ซอย 12 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เห็นหลายครอบครัวนะคะ ออกมานั่งนะคะ บริเวณชายหาดค่ะ บางก็นำเสื่อนะคะ มาปูค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็แดดอุ่นๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือช่วงเช้านะคะ ประมาณ 8-9 โมงเช้าค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ บริเวณชายหาดนะคะ อากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ รับวิตามินดีนะคะ จากแสงแดดค่ะ รับวันใหม่ที่ดีนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยมากๆค่ะ ทะเลเป็นสีน้ำเงินนะคะวันนี้ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะเห็นคนออกมาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จริงๆแล้วมีเยอะนะคะเพื่อนๆ ก็จะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็จะไม่ ซูมกล้องไปตรงที่มีคนนั่งนะคะ ไปเพื่อนๆดูค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณชายหาดจอมเทียน บริเวณจอมเทียนซอย 5 ค่ะเพื่อนๆ แวะซื้อน้ำดื่มค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านคิตะนะคะ ก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มนะคะของญี่ปุ่นค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำนะคะ ที่หญิงกินทุกวันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หน้าร้านครัวเซิร์ฟนะคะเพื่อนๆ ตรงไปโน่นนะคะ ก็ ไปทาง ร้านลุงสวัยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณก่อนที่เราจะถึงตลาดปลานะคะเพื่อนๆ ตรงป้อมตำรวจนะคะ ชัยพฤกษ์ค่ะเพื่อนๆ เขตบริเวณชัยพฤกษ์นะคะ หน้าป้อมตำรวจนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศดีมากๆค่ะช่วงเช้านะคะ ใต้ร่มไม้เย็นสบายค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เนื่องจากพายุนะคะเข้าประเทศไทยนะคะช่วงนี้นะคะ ก็ทำให้ไม่ค่อยได้เจอแสงแดดนะคะ ช่วงนี้พอมีแสงแดดก็รู้สึกดีค่ะเพื่อนๆ แดดอุ่นๆนะคะ แดดไม่ร้อนค่ะ ช่วงบ่ายยังไม่แน่ใจค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่วันนี้นะคะก็ ช่วงบ่ายๆอาจจะมีฝนอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งทะเลค่ะเพื่อนๆ ตรงบริเวณนี้ก็คือ ตรงหมู่บ้านชาวประมงนะคะ กลุ่มชาวประมงค่ะ ซึ่ง เขาจะมาขายปลาตรงนี้นะคะ ออกเรือแล้วก็มาขายปลาทุกเช้าค่ะ น้ำทะเลใสมากๆค่ะเพื่อนๆ ตรงบริเวณนี้นะคะสำหรับคนที่มาออกกำลังกายช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะ มา เดินดูตลาดนะคะ แล้วก็ซื้อของกลับไปด้วยนะคะ ซื้อ อาหารทะเลสดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะคะ บริเวณนี้ก็มีขายนะคะ ช่วงเช้าๆค่ะ แล้วก็บางคนก็มาดื่มกาแฟโบราณนะคะ 20 บาท มีไข่ลวกอะไรแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ถ้าเกิดใครมาพัทยานะคะ ก็แนะนำนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ตรงแยกชัยพฤกษ์ค่ะเพื่อนๆ นะคะ ก็จะเป็นที่ขายปลาจุดแรกนะคะ จะมี2จุดค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เลยไปอีกนะคะ ทางไปร้านลุงสวัยนะคะ ก็เลยไปนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีอีก1จุดนะคะ ก็มีบริการนึ่งให้ด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหญิงขอรับบรรยากาศดีๆก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศสวยๆไปพร้อมๆกันนะคะ อากาศดีมากๆค่ะวันนี้นะคะแสงแดดสวยงามค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หญิงด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะ เป็นกำลังใจให้นานๆนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ได้เขียนคอมเมนต์ก็ลองเขียนคอมเมนต์ให้หญิงนะคะแล้วก็กดไลค์นะคะ เผื่อฟีดของหญิงขึ้นนะคะแล้วก็หญิงจะได้มีกำลังใจทำ YouTube สวยๆนะคะอัปเดตพัทยานะคะในแง่บวกๆนะคะให้เพื่อนๆชมค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารับชมในสิ่งบวกๆนะคะเพื่อนๆทุกอย่างมันก็จะเป็นสิ่งบวกๆเข้ามาใน ชีวิตของเราเช่นกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะก็ขอบคุณสำหรับ นะคะการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะฝากไว้เพียงแค่นี้นะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ